เจอร์วอนต้า เดวิสรอดคุก โดยล่าสุดนั้นศาลตัดสินให้แท้งเดวิดถูกกักบริเวณที่บ้าน เก้าสิบ วัน ควบคุมความประพฤติ สาม ปี และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ สองร้อย ชั่วโมง จากคดีชนแล้วหนีเมื่อปี สองพันยี่สิบ สำหรับทางเจอร์วอนต้า เดวิส แชมป์โลกรุ่นไลท์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ ได้ขึ้นฟังคำพิพากษาจากศาลที่บัลติมอร์บ้านเกิดของเจอร์วอนต้า เดวิสเอง เกี่ยวกับคดีชนแล้วหนีของเขาเมื่อปี สองพันยี่สิบ ซึ่งส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บมากถึง สี่ คน แถมหนึ่งในนั้นเป็นคนท้องอีกด้วย จากคำพิพากษาของศาลสำหรับโทษที่ทางเดวิดได้รับก็คือเขาจะถูกกักบริเวณที่บ้านของเขาในบัลติมอร์เป็นเวลา เก้าสิบ วัน โดยระหว่างนี้เดวิดจะต้องเข้าร่วมโครงการต่อต้านเรื่องเมาแล้วขับของชมรมคนท้องและโครงการบำบัดสภาพจิตจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญเพื่อให้เขารับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเขา นอกจากนี้เจอร์วอนต้า เดวิดจะต้องถูกควบคุมประพฤติอีกเป็นเวลา สาม ปี และต้องบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ สองร้อย ชั่วโมง โดยสาธารณประโยชน์ที่ว่าจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับมวยสากล เพราะนั่นเป็นอาชีพที่เจอร์วอนต้า เดวิดทำอยู่นั่นเอง